วันนี้ก็มี Icom นะครับ ic-2300 นะครับ ของเพื่อนสมาชิกในกลุ่มนะครับมาให้
อ่างเก็บน้ำมาบประจันหลับหรือยัง
ตรว จเช็ค แล้วก็ปรับนิดนึงนะครับเนื่องจากว่าเสียงมันเบานะครับ ก็เลยถือโอกาสปรับมันซะทุกอย่างเลยแล้วกัน นะครับ โอเค กับความถี่นะครับ ก็ shift ไปนิดนึง นะครับ ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับลบ30 เฮิรตซ์นะครับ เดี๋ยวเราก็มาปรับกันนิดนึงความไวภาครับนะครับ โอ้ ไวใช้ได้เลยนะครับ เปิดได้อีกหน่อย โอ้ย129นะครับ <laughs> โอ้ยไวใช้ได้เลยความไวภาครับ test ภาครับนะครับ123นะครับลบ123สตาร์ท128แล้ว อ๋อลบ128นะครับ ประมาณนี้ ที่145คราวนี้เรามาดู frequency error นะครับ ว่าเท่าไหร่นะครับ กดคีย์ ตรงเป๊ะ นะครับ-1เลย อันนี้ low นะครับ low กำลังส่ง 38.3 dB นะครับ มาดู high นะครับ 49.4 ดู frequency error โอ้เป๊ะเป๊ะเป๊ะครับ ที่ความถี่ 145.05 นะครับ ถือโอกาสถ่ายรูป ถ่ายคลิปวิดีโอเช็ค power ซะเลย ตอนนี้ high สุดตัวนะครับ 10.04 03 นะครับ โดยประมาณนะครับ 49.4 dBm นะครับ ไปคำนวณเอาละกันว่ามันออกเท่าไหร่ ถ่ายคลิปส่งให้เจ้าของกัน